Where is the swimming pool?
อยากกินตำปู
ร่างทรงสุดเซ็กซี่
ไอ้เฮียจ๊อบขับรถไปดูเลยไงเกือบชนกูอยู่แล้วเนี่ย
นี่คุณไปเล่นบ้าอะไรกลางถนนกันเนี่ย
ใช่พวกมึงมัวทำเฮียอะไรกันเนี่ยทำไมไม่เตือนกู
เอ้าต้องมาพัวพันกับปาร์ตี้สุดหฤหัน
คืนนี้อยู่ยาวจันหวาน
มาให้เลือกเยอะแบบนี้แบมเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ไอตัวใหญ่หลบไป เลือกที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ถูกใจยืนชักเองได้เลยครับ
จากผู้กำกับพีเรียมซิ่ง
พวกคุณเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ได้อยู่กับแบม
เฮียแบมเขาตายได้ยังไงอะหรือว่าพวกเราเมาแล้วจำเฮียอะไรไม่ได้แล้วเผลอฆ่าเขาวะ
แจ้งตำรวจไม่ได้นะเว้ยถ้าตำรวจมาแล้วคิดว่าเราเป็นคนฆ่าแบมอะ
เราไม่เคยได้ทำคดีใหญ่ๆกับเขาสักที
กาแฟกู กาแฟมึงละตอนเนี้ย
หนึ่งในฆาตกรเนี่ยอาจจะเป็นพวกคุณ3คนก็ได้
4 คนต่างหากอย่าลืมสิต้องรวมคุณด้วย ตบเลยเหรอมันละครไปหน่อยเปล่า เฮ้ย พอผมเชื่อแล้วว่าไม่ใช่ละครอะ
เชื่อแล้วตำรวจมา
กูยืมขวดหน่อย
ดูดันไม่เกรงใจใคร
คืนแห่งฆาตกรรม
มึงตาย
คืนที่ต้องจดจำ แต่ทำไมดันลืม
แม่ร่างทรงเนี่ยติดต่อกับแบมได้เหรองั้นก็ถามแบมสิว่าใครเป็นคนฆ่า
ใครฆ่าแก
ฉันจำไม่ได้ไม่รู้ว่าใครฆ่าฉัน
ฆาตกรรมจำไม่ได้
มึงนี่แม่งไร้เดียงสาจังเลยว่ะมึงไปฟังเพลงไม่เดียงสาบ้างนะเว้ย
โอ้ของพี่เจ๊งบิ๊กแอสนะ
เจ๊งบิ๊กแอสสัตว์
ฆาตกรรมจำไม่ได้เริ่มวันพุธที่ 23 กรกฎาคมนี้ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31ดูย้อนหลังทางแอป oneD เท่านั้น
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
สนับสนุนโดย